วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วรัฐบาลไทยแล้วปะจ้าได้ไป
ได้มันก็ น้อยก็ได้อยู่นะแต่ว่าก็อัน ก็ พี่น้องเขาก็พวกมาอยู่หลายคนอยู่ รัฐบาลไทย
พ่อจะให้ เอฟ ซี ทางช่องน้ำมอนี่จ้างวันนี้
ไป มันได้หางเลยไปเฮ็ดได้สิบหกหางคน
เอาเอาชุด
ไปเจอหาง
เอาชุดเต็มรถพ่อสิบหกหางมาเป็นหยังจ้า งวดพ่องวดก่อนถ้าเป็นพ่อให้ชุดเต็มสิบหกหางเขาบ่จ้า
เขามันเขาทุกยอนะ
นั่น นั่น
มันก็เลย
เอฟ แมนอยู่พ่อ
มันเขาทุกยอ
อัน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเอามาโลดสิบหกหางเดี๋ยวเพิ่นไปตัดเอาดอก พ่อ
ครับ
พ่อบ่ต้องตัดให้มันเหลือเก้าหางยังดอกเอาชุดเต็มเฮาคือเฮาเฮ็ดตั้งแต่แรกๆที่เฮาเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ ตอนตะกี้
อันนี้เนี่ยนะจะ นี่เนี่ยนะจังไรก็พอดีว่า จะพอได้เรื่องกันได้งวดนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ มันที่ได้
<laughs> ให้เวลาพ่อก่อนให้เวลาพ่อก่อน <laughs> ทั้งนมเดี๋ยวบ่สบายพ่อเพิ่งจะดีขึ้นก็เลยลองโทรหาพ่อนี่ละจ้า
อ่าเอาเขาเวียนนี่ว่าเราเคลื่อน
นี่ละตอนนี้ละจ้าสะดวกแล้วอลิชาบ่อยู่พ่อกันกลางคืนอลิชาอยู่มันจะยาก
เดี๋ยวอยากมาพ่อใหญ่เขาไปลองสีก่อนนะ นี่ว่า
<laughs> ได้จ้าถือสายล่อพ่อน้องเบลถือสายล่อได้จ้า
อีกหนึ่งหรอก ครับมาหอดแล้ว
จ้าพ่อ พ่องวดก่อนสิบหกชุดเต็มพ่อมันเข้าตัวใดพ่อสิบหกชุดเต็มงวดก่อน
เอา สองสาม
อืม
แต่พอตัดออกมามากขึ้นนะเพราะว่า
พ่อ
มามากมันก็ได้ตัดออกว่ามันหน่อยเปอร์เซ็นต์หน่อยก็เลยตัดออก
จ้า งวดนี้ไอ เอฟ ซี แจ้ง เอฟ ซี ก่อนเด้อจ้าว่างวดนี้เฮาเอาชุดเต็มของคุณพ่อโลดเพราะว่าชุดเต็มสิบหกหางคุณพ่อน่ะบ่พลาดอยู่แล้วไปตัดเอง
เอาไม่ ไม่ใช่หางครับไม่ใช่หาง
อ๋อ มีสิบห้าหางเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี ไปตัดเองเนาะพ่อเนาะมักตัวใดกันซื้อตัวนั้นแล้วเนาะจ้าแต่ว่าพ่อก็จะเด่นให้อยู่คือเก่าเนาะ
ครับเป็นในหกครั้งให้ก่อนนะ
จ้า อ่ามาแล้วนะคะอาจารย์โกยนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้ะพ่อ
ครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกคนเนอะงวดนี้ให้ได้เลยวันนี้ งวดก่อนนี่ หางเขาหางมันลุดลองว่างวดนี้เอา งวดชุดชุดเต็มสิบหางเลยครับวันนี้
จ้า
อันนี้อันนี้สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สามศูนย์
สามศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์พ่อเอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆพ่อบอกขอดูได้ยินจ้า
ครับแปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สามหก
สามหก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดหก
แปดหก
เก้าหก
เก้าหก
สามห้า
สามห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แปดห้า
แปดห้า
ครับสิบหกหางโอ้สิบห้าหางครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าโอเคจะพอครบถ้วน
ครับ อ่าตัวนี้ก็มีอยู่ อ่า เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ครับตัวนี้นะ
จ้าเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดห้า
แปดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าพ่อพ่อ
ครับเจ็ดห้าแปดห้านะครับ
จ้า จ้า
เจ็ดหกอีกตัว
เจ็ดหก
หกหาง ครับ
ตัวเด่นคือเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกถูกป่ะคะพ่อ
ครับ
สามตัวพ่อเฮ็ดไปพ่อ
เอา ล่อไป
สามตัวพ่อเฮ็ดหรือยังจ้า
สามตัว เอาหางเดียวเนาะสามตัว
ได้จ้าพ่อแล้วแต่พ่อเลย
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หางเดียวครับ
จ้าแสดงว่าเด่นสุดๆมันบ่พอเจ็ดหนึ่งนี่
ก็มันเด็กฟันน้ำนะครับมันเด็กฟันน้ำแน่ก็ได้มาเขาเรียกเจ้าของน้ำก็ได้ อ่า คิดว่านะครับ
อืมเลขฝันนำบ่พ่อมันมาเข้ากันมัน ฝันว่าจังไดคะพ่อ
โอ้ยฝันว่าคนนักบอกนี่นะศูนย์เจ็ดหนึ่งว่าฉัน
เอา
ว่าฉันเนาะ
ป้าดบอกเป็นโตงสิเลยโอ้พ่อไผละพ่อเพิ่นน่ะ
โอ้ยจังว่าแล้วมีคนมาบอกนะ
โอ้บ่บ่รู้จักติ
มีคน ครับบอกว่าบอกครับ
ฝันก็หลายมือไปจ้าพ่อ
ตอนที่ต้นมีกมันเขาก็จำไม่ว่าเรื่องนะตัวต้นมีกเลย
อืม ศูนย์เจ็ดหนึ่งที่คุณผู้ชมฝัน เข้ากับเลขคำนวณพอดีคุณพ่อก็เลยเอาเน้นเน้นสุดคือเจ็ดหนึ่ง
ครับผมมี อันนี้นะครับคือเดี๋ยวผมที่ ส่งให้กับทั้งไร่ครับเพราะว่ามัน เฮ็ดไว้อยู่ว่าได้หมู่บ้านเฮ็ดไว้ได้เหมือนว่าสิส่งให้น้องเบียวอยู่อ่านสอบเหมือนนั้นนี่ หรือสิบ่ลงคลิปว่างวดนี่มันละเอียดได้ก็ได้ บ่อยากกันนั้นมาได้บ่อยากรบกวนปานใดนะ
บ่ได้รบกวนเลยน้องเบลก็รอว่าพ่อคือบ่ส่งเลขมาให้เนาะทุกเที่ยคือส่งมาให้นั่นล่ะบัดนี้มื้อก็บ่สบายนำนั่นล่ะพ่อบัดนี้มื้อนี้ก็ไข้แน่อาทิชาก็บ่อยู่นำโอกาสดี ก็เลยโทรหาพ่อลองเบิ่งถามว่าพ่อจะลงคลิปบ่นั่นล่ะค่ะพ่อจะสะดวกให้บ่
เขาก็โทรมาหลายคนอยู่ก็ว่าพ่อใหญ่มาได้สิลงคลิปก็ เพิ่นโหน้องน้องเบลอยู่น้องเบลบ่ทันโทรมาพ่อใหญ่ก็บอกเขาไปนี่นะ บ้านโอ้เดี๋ยวเพิ่นมาลงบ่เรียกว่าเขาเดี๋ยวเพิ่นบ่เอาบ่ยังว่าอยู่พ่อใหญ่ว่า
บ่ได้อาจารย์โกยต้องลงดิอาจารย์โกยนี่ประจำช่องแล้ว <laughs> เฮาต้องตามให้ เอฟ ซี ทุกงวดเด้อพ่อมันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างละ
ครับมันก็เป็นของธรรมดาเนาะโอ้ยมันก็เรียกล็อกโคตรมันล็อกจะกันโพดว่า
จ้า
ล็อกไปอยู่เลยจับอยู่ว่ามันล็อกจักอยู่งวดที่มากก็ล็อกอีกยังว่าสิล็อกตัวไหนอีก บอกไปก่อนก็ จักอยู่เขาว่าจักจะบอกเขาอ่านไปสองสามก็โหยแต่ว่าเรียก ว่าขัน นายก ว่าวัดว่าละมันก็เต็มของเขาอีกเห็นว่า
อืม
สามแปดสามก็เอาตัวคนหมดชื่อนี่แหละเอาลง โดนออกมัน
จ้า พ่อเลขกันคำนวณเลขรัฐบาลไทยเฮานี่พ่อเด่นตัวใดแล้วพ่อเลข
อ๋อเด็กเด่นบ่ครับ
จ้า
โอ้เด็กเด่นก็มีศูนย์หนึ่งห้าหกเหมือนเดิมครับ
อ๋อศูนย์หนึ่ง ห้าหกอ๋อเลขเด่นนี่คือตัวประกบแม่นบ่พ่อ
อ่าเด็กเด็กตัวนี้ผมเอามาเป็นอันอันสุดท้ายนะครับ
อืมเพราะว่าเห็นมันเป็นท้ายของพ่อหมดเลยนะที่เป็นพ่อจับคู่ไว้นี่
ครับ
แล้วถ้าวิ่งตัวเดียวนี่พ่อให้ตัวใดจ้าถ้าวิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวหนึ่งครับ หนึ่งกับหกนะอย่าเอา มากคือสองตัวนะหนึ่งกับหกหกอย่างมากมาก มันก็ยากจะตัดบ่ขาดอยู่ครับมีหนึ่งกับหกครับ
อืมแต่ว่าประมาณน้ำกันแม่นบ่พ่อหนึ่งกับหกนี่
มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเด็กมาน้ำกันเนี่ยมันบ่ออกน้ำกันนะครับเด็ก เด็กเรียนบ่ออกน้ำกันนะ
ออกหนึ่ง
ขนมมันจะออกทีนึง
หนึ่งหกหกหนึ่งนี่ ซื้อบ่ได้แม่นบ่พ่อถ้าจะซื้อนี่
พยายบอกเขากันแล้วเพราะว่าเด็กมันเป็นเด็กเรียนน้ำกันกันนะพอยัง
อืม จ้า
อันเซ็กซี่จะมามันรุดอัน อันมันคือต่างข้างมันก็รุดไปแบบนี้นะแบบว่าเด็กเรียนมามาน้องกัน
จ้า
หันมามาได้ครับ
อืม
หันมันมาได้มันมามาว่าน้องมันมามานะเด็กเรียนมามารุด
จ้า
เด็กเรียนเด็กเรียนรุดครับ มันหันเด็กเรียนรุดครับมันมา สามสอง อ่าหกห้าคนหนึ่งมันมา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 จากตัวเลยครับมันหันมามาเลยหายต่อมเลย งวดที่ผ่านมาหายต่อมเด็กเรียนครับแต่ว่ามันบ่ไหล ครับ
พอให้เด่นศูนย์หนึ่งหกเนาะงวดก่อนก็ได้
ครับครับ งวดก่อนก็หายต่อมเหมือนกันงวด
เอาเอาไหม
งวดก่อนเนี่ยก็หายเรียน
เอาไหมพ่อมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหวยคำนวณ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจอยู่พ่องวดที่ผ่านมาก็หลุดหลายสำนักแทบทุกสำนักนั่นล่ะพ่อน้อยมากๆที่เข้า งวดก่อนก็ได้
เออ พอยังก็เบิ่งอยู่ในคลิปมันก็เบิ่งก็ว่าโอ้ทำดังเรียบร้อยคือกันพอยังก็
จ้า จ้า จ้าเอาว่าเป็นหยังเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็ให้กำลังใจมากคือกันล่ะค่ะพ่อ บรรดาเซียนๆก็บ่มีผู้ใดบ่อยากให้เลขถูกเนาะพ่อเนาะผู้ใดก็อยากให้เลขถูกอยู่แล้วอยากให้ เอฟ ซี ที่เบิ่งถูกนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นไผก็อยากให้ได้เงินทุกคนน่ะนะมันหันบ่ถือเฮ็ดจังได
จ้า จ้าเพิ่นเข้าใจอยู่จ้า
เอฟซีก็ พิจารณาเอาจ้ะจังได
จ้า
กับมันไผเก่งไผมาแต่ไสดอกเด็กคำนวณว่ามันเขามันก็เขาคัน จับแม่นก็ได้จับแม่นก็แม่นไปจับบ่แม่นก็หลุด แม่นบ่
จ้า อ่าสรุป
จับแม่นครับ
จ้าพ่อสรุปแล้วงวดนี้พ่อให้ชุดเต็มบนล่างสิบห้าหางเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาสุดเต็มไปด้วย
จ้า F
ครับลองเลย
เอฟ ซี กลับไปเลือกเอาในนี่ละมักชุดใดกับพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะแต่ว่าสำหรับตัวพ่อก็เด่นมาให้อยู่ บางที่มันอาจจะบ่ออกตัวที่พ่อเด่นตัวที่พ่อชอบก็ได้เนาะพ่อเนาะอาจจะบ่ออกคู่รองอื่นก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าพ่อขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับครับครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ